เนี่ยให้ช่างด้วยสามขีด
อืม
ลูกดอกสามลูก
ส่งงานนะครับ ปืนยิงปลาช่างเต๋าปืนยิงปลานะครับ สี่ลำ
หน้าเดิมๆ
หน้าเดิมๆสี่ลำลำ
เอาปลามาเทลงมันหน่อย
เอาช่างไล่ช่างทีละทีละกระบอกเลยอ่ะ
นี่
กระบอกกระบอกแรกกระบอกแรกนับจากฝั่งนู้นมาครับ
ของสอ
อ่า ของนายยนนะครับนายยน ดูสภาพแต่ละคนนะครับ
โลหนึ่งพอดีเลย
โลก็หนึ่งโลนะครับวันนี้ สายทอดสายทอดกำลังกิน
โอ้โห
อันนี้ ลำที่สองนะครับของของพี่เบน สีดำ น่าจะเป็นไม้
มาฆ่าเต้
ไม่มาฆ่าแต่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละ
เอาของลุงพลมา
<laughs> ของลุงพลของลุงพล <laughs> อ้าวเท่าไหร่ เยอะเนี่ยดึงไม่ขึ้นเลยเนี่ย เซตศูนย์ก่อน เอา
อันนี้หนักน้ำ
สี่โลสาม เอาหินไว้ข้างในหรือเปล่า ดูสิ
ไม่เห็นเราไป
โอ้โห
อ้าวอันนี้
ปลาช่อนหรอก
ไม่หวี
มีช่อนตัว
เหงือกเหงือกแดงเลยเหงือกแดงๆเลยเนี่ย
ช่อนครับ
เยอะจริงๆ
นี่ลำที่สี่
อันนี้ลำที่สี่นะครับลำนี้นะครับลายลายจัดมากเลยเนี่ยลำเนี้ยลำเนี้ย ป๋าชนครับป๋าชนป๋าชนอ่า ผลแม่นปืนนะครับอ่าเท่าไหร่
สามโลแปด
สามโลแปดครับโอ้ไม่ธรรมดาครับผม
ดูปลารวมไหม
อืมไหนดูสิ โอ้ ไซส์ทอดกำลังกิน
แดดเดียวแดดเดียว
อันนี้อันนี้ของใคร
ช่างเต๋าครับ
<laughs> อันนี้ของ
ช่างเต่าครับ
ช่างเต๋าครับ
<laughs> โอ้ไม่
เจ้าของปืนครับ
ไม่อยากรู้เลยน้ำหนักมันเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เอาเลยดิเอาเลยดิ
อันนี้เจ้าของโรงงานปืนนะครับ
อ่าไม่ได้ยิงสักทีนะครับนานๆยิงทีนะ
ทำแต่ปืนอย่างเดียว
อ้าว ไอ้มันมันขึ้นมันไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
reset กัน reset ศูนย์กัน อ้าว
อ่ายก
สิบโล ไม่ใช่โลสี่ครับโลสี่พอได้ทอดครับโอ้โห แอบอู้งานมายิงปลานะครับ เมื่อเช้านี่บอกโพสลงเฟซบอกว่าล้อหมุนนะครับไม่ใช่วิ่งงานนะล้อหมุนมายิงปลา
หายคันแล้ววันนี้
ลำนี้ของน้าสมพรนะครับเอามา test ให้นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บงานให้อีกรอบไม่ต้องห่วงนะครับ
ยางขาดเลย
ว่ามันจะ
ห้ามิล
ชำรุดเสียหายอะไรไม่มีนะครับ test ให้อย่างดี เก็บงานให้อย่างเนียนก่อนส่งครับผม นี่ทีมงาน
เหนื่อย
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพราะแดดนี่แหละ
เด็ก
ปลาขาวหมด
อืม
จะยืนกับมาเรียน เดี๋ยวไปไม่รอด
ถ้าชื่นชอบในงานปืนก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อ ไม่ว่าจะคอมเมนต์ใน YouTube หรือทาง Facebook ก็ได้ครับ ผมจะแปะลิงก์ Facebook ให้อยู่ใต้คลิป โอเคครับผม สวัสดีครับ กระสอบนี้กี่โล
สี่โล
สี่โล
สอบนี้สี่โล อันนี้ขยับหน่อยนึง
ทางฝั่งนู้นนี่
เออ ขยับกระสอบนี้สามโลเท่าไหร่
ทำลบทำลบทำลบ
สามโลสี่
เออ
ทำลบสี่ทำลบ
อ่านั่นแหละ สามโล
อันที่ของช่าง
อันนี้อะไร ของใคร
ของช่าง
ของช่าง โอ้ย
เฮ้ยช่างตัวโตดี
สั่งยังไหนลายอยู่
โอ้
วะ
พอได้ พอได้พอได้ทอดพอได้ทอด
ยังไหนลายอยู่
อันนี้ของสอ
อ่า อันนั้นหนักลูกดอกเมื่อกี้เนี่ย
มีแต่ลูกดอก
อ่า โอเค ได้กินนะครับ
โอ้ตาย
อืม
ขาวลากเลย
ขาวแล้วดี
พอได้ทอดครับผม
ดีมันไม่ดำถ้าดำแล้วข้างในมันเน่า
เอาใครจะเอาปลาไปกินมาเอาเด้อ
เออ
ไม่เหลือเลยเนาะ
<laughs> สวยๆ ปลาหลุมครับ น้ำแห้ง
ตัวนี้ใหญ่เลย
เหงือกแดงเลย หางแดงตัวนี้
โอ้ยถ้าผมไม่เลือกยิงนะเนี่ยตัวชนผมยิงรุ่นยาบาลอ่ะ
ตัวใหญ่ อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยู่น้ำตัวมันใหญ่ตัวมันเล็กผมรู้ตัวเล็กไง
เราจะไม่มีเจ้าตัวเล็กๆว่ะ
<laughs>
โอ้ยเราใส่ปลาเค็มแล้วว่ะ
อืม ครึ่งวันตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงครับ เวลาตอนนี้ก็เที่ยง ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย ก็ใกล้จะหมดแรงกันแล้วครับ
นี่ยิงหงายท้องดิ หัวลอยโคตรไก่
เดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งอยู่ ยิงแสกหน้าเลยแต่ลูกไม่เข้า แต่ตาย <laughs> ไหนวะเดี๋ยวดูกัน
ลูกฟาด
ลูกฟาด ตัวไม่ใหญ่หรอก
ตัวไม่ตัว
ไหนดูสิ
นี่นี่นี่ตัวนี้ไม่มีรอย
ไม่ไม่ดูหัวมันอะมันจะมีรอยเกล็ดหัวมันเนี่ย นี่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 จับขึ้นมาดิ จับขึ้นมาดิ นี่ ยิง ยิงแสกหน้าครับ แต่ไม่เข้า แต่ตายครับ
ชักเดี่ยวๆนี่แหละ
ไก่ทองอะลงไปเอาอะ
โอเค
เสียดมั้ง